ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเลนะคะ อ่ะ มาดูกัน อ่ะ ก็ไม่ได้จับให้เนาะ มั่นใจมากเลยนะคะ มั่นใจมากเลยนะคะ ก็เข้าเด่น เด่นแปดนะคะ มาแปดศูนย์นะคะ แอดไม่ได้จับให้เนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เอ่อ มั่นใจเกินไปนะคะ สามตัวนี้เนาะ นึกว่าจะเบิ้ลนะคะ งวดนี้แหละเนาะ อ่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ หวยลาวเนาะ อ่า สูตรของแอดเลนะคะ อ่ามาดูผลออกกันนะคะ สองเจ็ดแปดศูนย์ห้าสาม ผลออกนะคะ สอง เจ็ดแปดศูนย์ห้าสามนะคะ อ่ะ ก็มาแปดศูนย์นะคะ ไม่ได้จับให้เนาะ เด่นแปดไม่ได้จับให้หลายตัว โอ้ น่าเสียดาย มีใครจับบ้างคะ น่าเสียดายเนาะ ไม่ได้จับให้ ว่าเลขจะมาเบิ้ล เห็นไหมสูตรมาเบิ้ล อ่ะ ตามนะคะ อ่ะ งวดนี้นะคะ งวดวันที่สามนะคะท่านผู้ชมขาสาม หกหก อ่ะ ให้ระวัง สูตรคุณยายลงพรุ่งนี้นะ เอาแต่สูตรแอดเลก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะลงตรงนี้เลยนะ อืม สามยอดตัวเลขที่มานะคะ อันนี้เป็นเป็นอันเดิมนะ เอาให้ดู สามยอดตัวเลขที่มานะคะ งวดวันที่สามนะนี่ ป้าเจ้าคือประหยัดแถแอดเลค่ะ ประหยัดนะคะ อันนี้ตัวเลขที่มาสี่ตัว ให้สูตรนี้ให้ระวังเก้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดแปดเจ็ด เก้าเจ็ด แปดเจ็ด กัน เอ่อ กันหกเก้าแปดห้านะคะ เอาแล้ว อันนี้คือสูตรสามยอดของเรานะ ขออภัยนะคะ ลง ลงสั้นๆ ลงใส่ด้วยกันเลยนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม เอาทำไมปากกาแดงไปเลยยาวไปเลยนะคะ อ่า บนล่างนะคะ สูตรนี้นะคะสังเกตว่าอ่าถ้าเป็นชุดเนาะมีเก้าสองแปดหนึ่ง เอ่อเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สองห้าสามหก มีเก้ามีสองมีหนึ่งมีสี่ เอาแล้ว เด่นนะให้แปด หนักที่แปดนะแปดก็จะมีแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแล้วเดี๋ยวนะ ทำไมแอดไม่ได้จับให้อ่ะ อ่า สังเกตว่าแปดเก้าแปดเจ็ดชนกันนะ ชนตัวนี้นะนี่ ชนตัวนี้นะคะ แล้วก็แปดหนึ่ง นะคะท่านผู้ชมแปดหนึ่งหนึ่งแปด แอดให้เด่นรูดวิ่งนะ แปดนะ อ่ะลองสองก็ได้ก็จะมีสอง รองสองเนาะ รองสองนะคะท่านผู้ชมอ้าวแอดเลสเจ้าคือ มุนอุยปุยฮะ ค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้เป็นงวดของวันที่สามนะ สองก็จะมีสองหนึ่งนะสูตรนี้จับให้ สองหนึ่งเพราะว่าตัวเลขชนกันเห็นไหมถ้าเฉียงมาอย่างนี้ตัวเลขชนกันนะคะ อ่ะสูตรนี้ให้สองหนึ่งเลขต่ำ ให้สองหนึ่งนะ แต่ว่า ให้ระวังนะคะนี่นี่ ระวังเลยนะเก้าเจ็ดเก้าแปดไม่ได้จับนะคะท่านผู้ชม มันก็จะมีแปดเก้านะแปดเก้าด้วยนะนี่แปดแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าไล่เลยเบิ้ลแปดแปด ระวังเบิ้ลแปดแปด เบิ้ลแปดแปดแล้วก็ห้าห้า โอ้ยมนอุยปุยอีหลี เบิ้ลนะคะเบิ้ลให้ระวังแปดแปดและห้าห้า อืม อ่าเบิ้ลใครชอบเบิ้ลนะคะแปดแปดและห้าห้านะคะอันนี้สูตรแอดเนาะ งงไหมคะงงไหม ไม่งงหรอกเนาะ นี่เห็นไหม อันนี้ชุดบนนะคะชุดล่างอันนี้ตัวเลขที่ได้มานะจ๊ะ จับชุดชุดนี้เน้นให้ชุดเดียว เน้นชุดเดียวสองหนึ่งเอาตามความชอบเนาะท่านผู้ชม ตามความชอบของแอดเองนะคะใครชอบในชุดก็เอาไปเป็นแนวทางเลยนะคะอันนี้ก็ตามความชอบของแอดอีกแล้วนะคะ อ่ะ เน้นเลยนะนี่สี่ชุดสี่ชุดเต็มนะมีเก้าเจ็ดแปดเจ็ดหกเก้าแปดห้าจับตามความชอบอ่าจับมานี่ก็แปดเก้านะนี่อืมเนาะ เห็นไหมจับไปจับมานะคะเจ็ดหก แบบนี้แต่แอดไม่ค่อยชอบไงอันนี้เอาตามความชอบของตัวเองด้วยนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ใครทุนน้อยก็เบิ้ลเลย แต่ว่าแอดชอบตัวนี้สุดๆนะอ่ะ เอาแล้วจะยังไงอ่ะ อ่ะ แปดเจ็ดและแปดเก้าแอดชอบอยู่นะอันนี้ตามความชอบอ่ะเก้าเจ็ดใครชอบก็ตาม อืม สูตรนี้เนาะสองหนึ่งชนกัน อ่ะลุ้นนะคะว่าจะมายังไงเนาะ อ้าวในชุดเลยเก้าสองหนึ่งสี่ ตัวเลขมงคลตัวเลขสำคัญตัวเลขจะว่ายังไง เบิร์ดแอดก็ชอบนะ แปดแปดห้าห้านี่ แปดแปดห้าห้า เก้าเก้า อ่าเพิ่มอีกแล้วเหรอแอดเลเผื่อเบิ้ลไงคะรอบก่อนไม่เบิ้ลไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงไม่เบิ้ลไง อาจจะมางวดนี้ไงสูตรแอดนะถ้าไม่เบิ้ลงวดนี้นะ นี่ ที่เหตุการณ์เคยเกิดขึ้นนะถ้าไม่เข้านะ ก็คือมาอีกงวดหนึ่ง ก็มาอีกงวดหนึ่งนี่ไงท่านผู้ชมมีอะไรบ้างเบิ้ลงวดก่อนมีสี่สี่ห้าห้าหกหก เอ่อแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์แต่ว่างวดนี้แอดให้เลยนี่อ่าเบิ้ลนี่ให้ห้าห้าเก้าเก้าแปดแปด เนี่ย ไล่เลยก็ได้นะคะหกหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดนี่แอดว่ากลัวมาเบิ้ลอ่ะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เบิ้ลตามความชอบของแอดนะ อ่ะ แล้วก็น่าจะมานะเห็นไหมงวดก่อนไม่มาไง งวดก่อนไม่มารอรอลุ้นนะงวดนี้ งวดนี้นะให้ระวังเลยนะอ่ะเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะสูตรแอดเรนะคะเอาเจอเครื่องมาใส่กัน ประหยัดเนาะท่านผู้ชม save เวอร์ save ไรนะคะอ่าใครชอบก็ตาม แนวทางนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้อ่าสูตร บางท่านอาจจะอยากดูสูตรสามยอดไงนี่ไงตัวเลขที่มางวดก่อนก็เข้าศูนย์แปดนี่แอดไม่ได้จับให้เพราะว่าแอดจับตัวเลขตามความชอบจับน้อยไง อ่าบางท่านอาจจะเก่งในเรื่องจับก็ลองดูเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ ตัวเลขที่มามีแปดมีหกมีเก้ามีเจ็ดมีแค่นี้นะคะ ชอบตัวไหนก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะตามสูตรนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามเนาะอ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ อ่ะ สูตรคุณยายเดี๋ยวลงให้เนาะ